สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ typegame นะฮะ <laughs> มาในแบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ่า เราก็อยู่ในเกม hurtworld กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะมา อ่า เพิ่มเติม อาจจะทำการทำบ้านไม่ทำการบ้าน ทำการบ้านบ้าน <laughs> ทำบ้านนะฮะ อ่า เราต้องเก็บของเก็บไม้ฮะ ซึ่งตอนนี้เหมือนกับเซิร์ฟประสบบางอย่างนะฮะ อ่า คนโวยวายกันเต็มไปหมด โอเค ผมก็ได้คราฟรองเท้าเพิ่มเข้ามานะฮะ อ่า ยังป้องกันความหนาวได้นิดหน่อย เหลือหมวกกับหมวกกับถุงมือนะฮะ ต้อง อันนี้ต้องไปฆ่าสัตว์เพิ่มนะฮะ การฆ่าสัตว์ถือว่าบาปมาก ไม่กูลิ้นเป็นไรวะเนี่ย <laughs> อ่า มีผลไม้นะฮะ แต่เราจะยังไม่เก็บนะครับ ของกินเราเยอะมากตอนนี้ จะกินเนื้อไปก่อนชิ้นหนึ่ง อืม ถ้ากินเนื้อคือยื่นมาแล้วหายไปเลย <laughs> ถ้ามันอะไรของมันมันเนี่ย ท่าน อ้าว อ้าว มึงอย่าหนีดิ โอ้โห นี่นี่จะละ ผมจะยิงระยะไกลดูฮะ โอ้โห มันมีย้อย <laughs> นึกว่าวิถีตรงปะโถ ยังจะมีย้อยอีก แล้วลูกธนูนี่เก็บคืนได้ไหม เก็บคืนได้ไหมแบบประหยัดอะ เก็บไม่ได้นะฮะ โอเค ถือว่าเราก็เริ่มรู้นะว่ามันควรใช้ให้ประหยัด การที่เราจะฆ่าสัตว์ตัวหนึ่งนี่มันลำบากมากอะ ตั้งแต่เล่นเกมมานี่ยังไม่เจอใครเลย อ่า เอาละ เรา โอ้โห ไม่โดน อ้าว มาแล้ว มาแล้วเหรอ อืม เฮดช็อต อ่า บอกเลยว่าโหดมาก อ๋อ มัน อันนี้มันคือยังไม่ขึ้นนะ ถ้ามันขึ้นแล้วเราสามารถเก็บได้ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ แล้วเมื่อกี้กูทิ้งอะไรไปเนี่ย จะทิ้งอะไรนักหนาเนี่ย ของนี่ไม่ค่อยจะมีอยู่ เราต้องล่าสัตว์อีกนะฮะ นี่คืออะไร วิขุดได้ เปาะ แปะ เปาะ ปะ แปะ แปะ อืม ทางในมันคืออะไร อ่า ได้เหล็ก อ๋อ อันนี้คือได้เหล็กนี่เองนะฮะ หนาวแล้วเหรอ คือมึงจะรีบหนาวไปไหนเนี่ย โอ้โห แป๊บเดียวหนาวอีกแล้วฮะ เก็บไม้เยอะๆนะ คือกองไฟหายนะฮะ ตอนนี้คือเหมือนไม้หมดปุ๊บแม่งหายไปเลย หรือมีใครมาทำลายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ คือแล้วไอ้นี่หายด้วย เอ้ย ไม่ใช่หายดิ เพิ่มเข้ามา มีป้ายอะไรไม่รู้เพิ่มเข้ามานะฮะ เหมือนกับมีใครเพิ่มเข้ามายังไงก็ไม่รู้ โอเค หนาวแล้วนะ จะวิ่งกลับแล้วครับ คือถ้าเซิร์ฟไม่คูลนี่ก็ยากเหมือนกันนะ ผมดูจากลักษณะแล้วก็ยากเหมือนกันนะ ส่วนถ้าใครสนใจแบบเปิดเซิร์ฟอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมว่าไปดูให้นะ ไปดูให้ทีหลังว่ามันเปิดเซิร์ฟยังไงนะฮะ เกมนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยเบื้องต้น ก่อนอื่นตอนนี้เรา craft กองไฟก่อน มีพอไหมโอ้โหเนี่ยแบบคือมีน้อยมากฮะทรัพยากร โอเคเราได้มาแล้ว ตั้งเลย ตั้งในๆหน่อยแล้วกันเราตั้งไม่ได้เหรอแถวเนี้ย เอาตั้งตรงนี้ก็ได้ เอา เอา ตั้งไม่ได้อะ มันตั้งไม่ได้จริงอะ อ่ะดูดิ คลิกแม่งรัวๆเลย ตั้งได้สักที่หนึ่ง อ๋อ ผมไปตั้งข้างนอกแล้วกันฮะ คือเหมือนคนมีคนมายึดที่ผมแหละ เอ้ย ไม่ขึ้นอ่ะ โอเคฮะ นี่ก็ยังตั้งไม่ได้เหรอ จะให้กูไปตั้งที่ไหนอะ โอ้โห ไกลมาก บอกเลย โอเค เราจะเริ่มให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายเราเอง มีเนื้ออีกชิ้นหนึ่งนะ ลากลงมาสำรองไว้ก่อน โอ้โห คือตอนนี้หาของยากมากนะฮะ แต่ละอย่างที่เราได้มานั้น เรียกว่าเหงื่อนี่แบบไหลเลย โอเคฮะ เราจะปลูก เออ ต้องเว้นระยะขนาดไหนเหรอ โอเค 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 อือหือ เป็นการปลูกที่แบบสวยงามมาก ไม่มีอะไรสวยเท่านี้มาก่อน บอกเลย โอเค เราจะมาคราฟส่วนของตรงนี้นะฮะ ผมก็เพิ่งรู้ว่าไอ้ป้ายเนี่ยมันเอาไว้กั้นอาณาเขตแน่ๆเลย เดี๋ยวต้องหาก่อนนะฮะว่าป้ายอย่างนี้มันทำยังไง แล้วเราจะได้วางอาณาเขตของเราบ้างนะ โอ้โห ใช้ไม้สามสิบ อันนี้แน่ๆเลยว่าแล้วเชียว ทุบทิ้งได้ไหมเนี่ย ทุบไม่ได้อีกเหรอ โอ้ตายละ <laughs> ตายละ เอาเถอะ ช่างมันฮะ เราจะปล่อยวางกับมันไป โอเค เราจะเผาเหล็กไว้นะ แล้วน่าจะเหมือนอาร์คหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่รู้นะ ผมสุ่มๆเดาๆเอา โอเค เราจะไปล่าเนื้อต่อนะ คือล่าเนื้อหาไม้ตอนนี้เซิร์ฟมัน หาของยาก อ่า พยายามเก็บของที่พื้นนะฮะ ไม่คูณเราไม่เป็นไร เราขอความสบายใจพอนะ ไม่มีใครมา รบกวนเราแน่นอนนะเซิร์ฟนี้ สบายๆ ชิลๆนะฮะ ถ้าถามว่าพี่เกมนี้มันราคาเท่าไหร่อะผมจะซื้อได้ไหมโอ้ราคาประมาณ สามร้อยหกสิบแปด บาท ตีไป หกสิบแปด หกสิบเจ็ด จุดเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะ ตีไป สามร้อยหกสิบแปด อืม นั่นแหละ โอเค คือตรงเนี้ยแถวเนี้ยคนสร้างบ้านเยอะมากครับ ผมก็อยากสร้างบ้านนะ แต่คือเราไม่มีของพอแล้วเราคนเดียวอะ คนเดียวก็ทำอะไรก็ไม่ได้นะฮะ เหมือนไก่ในกำมือ เขาเรียกว่าลูกไก่ในกำมือพวกนี้ เจอเมื่อไหร่ผมคงตายแน่นอน หนีกันทำไมเนี่ย อย่างน้อยก็ยังดีหน่อยนะ ของไม่วันพัง ที่คิดว่าไม่มีวันพังแน่นอนนะ แต่ในอนาคตนี่ไม่แน่นะฮะ อาจจะมีวันพังก็ได้ ตอนนี้เนื้อก็เน่าแล้ว จริงๆเนื้อก็กินได้ฮะ แต่มันเสี่ยงต่อการเลือดลดนะ ฝนตกอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ได้แอมเบอร์นะฮะ มันน่าจะเอาไปทำของได้หลายอย่างอยู่ เท่าที่ผมรู้ ใส่เสื้อผ้าอย่างนี้น่าจะเป็นหวัดไหมเนี่ย โอ้ยตายละ ดบเอ้ย เอ้ย โธ่ ไม่อยากจะทำร้ายนายเลย ไอ้เชี่ยตกใจ <laughs> มึงจะวิ่งมา มึงก็วิ่งเนาะ เราจะเป็นหวัดตายไหมเนี่ย คือไม่มีบ้านแถวนี้ให้หลบไหมเนี่ย ตายละ ตายละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกขึ้นอะไรมาก็ไม่รู้นะ อืม เดี๋ยวจะเป็นหวัดซะก่อน รู้สึกตัวละครจะเป็นไม่สบายแล้วฮะตอนนี้ อะไร อะไร นี่นี่มีซิกแซกฮะ ซึกแซก <laughs> ซึกแซก ซึกแซกเหรอ ซึกแซกกับกูเหรอ อืม ธนูนี่ถือว่าแรงอะ อุ๊ย อื้อหือ เสียดายไหม เสียดายไหม เสียดาย เออ <laughs> แม่งเอ้ย ไอตัวเล็กนี่ผมเกลียดมากเลย แม่งอยากจะหลบแม่งก็หลบ ไอตัวนี้วิ่งไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ฮะ โอ้โห บอกแม่งไม่เร็วทีเดียว อืม เล่นทีเผลอ ตกใจหมด นึกว่าอะไร นึกว่าจะตายแล้วเนี่ย คือเกมแม่ง เกมแม่งชีวิตไม่ต้องไปไหนผมว่า ทางชีวิตอยู่แถวนี้แหละ ไอเนี่ย ไอเนี่ยมันรู้ได้ไงอะ ว่าเราจะวิ่งเข้าไปหา บ้านเบิร์นี่คือไม่ได้ทำแน่นอนนะฮะ บอกเลยว่า ไม่ได้ทำแน่นอน เราจะไปทำส่วนอย่างอื่นก่อน บ้านมันสำคัญและมันจำเป็นก็จริงนะ แต่ในเมื่อทรัพยากรคนเดียวมันหายากมากนะฮะ มันก็เลยเป็นสิ่งที่ยาก อืม ทุบเข้าไปฮะ เหล็ก เราจะเอาทั้งเหล็ก เอาทั้งหิน เอาทั้งฟิน เอาแม่งทุกอย่างอะตอนนี้ อ่ะแล้วเราจะกลับไปยังที่พักนะฮะ เราจะไม่เรียกว่าบ้านนะ เราจะเรียกว่าที่พัก กินผลไม้ไปก่อนนะ เนื้อนี่หายากเลย พอไม่คูณแล้วนี่ เนื้อหายากมาก โอเค เราจะกินผลไม้ไปพลางๆนะฮะ แถบนี้เหมือนจะไม่มีสัตว์เลยอะ มีแต่แถบนู้นนะ อ่ะ เราไปเก็บผลไม้เพิ่มดีกว่า แล้วก็เอาเมล็ดไปปลูกใกล้ๆบ้าน พอเราเก็บใช่ไหม แล้วเราก็เก็บแถวบ้านแล้วก็ปลูกอีกรอบหนึ่งฮะ แล้วมันก็จะเป็นวัฏจักรนะฮะ อ่า เราชีวิตไม่อดตายแน่นอน ไม่อดตายแน่นอนเลย โอเค มีเนื้อชิ้นเดียวแล้วก็ปิ้งทั้งชิ้นเดียวนี่แหละ เหล็กนี่ โห ขึ้นไวไว ขึ้นไวมากเลยเนี่ย เราจะไปดูเหล็กเรา อึ๊บ อืม ขึ้นลำบากหน่อยเว้ย เอิ่ม คงไม่ได้ใช้อย่างนี้แล้วแหละผมว่า เราจะมาหาวิธีใช้นะ ช่วยดับไฟก่อนนะ <laughs> ช่วยดับไฟก่อน ปึ๊บ อืม เอาละ เราจะทำอะไรก่อนดีฮะ คือถ้าเราจะใช้เหล็ก นี่เนี่ยเหล็กเป็นแท่งๆอย่างเงี้ย เออ เราต้องทำยังไง ถ้าเป็นอาร์คก็เผาฮะ ใช้การเผาเหล็ก แน่นอน หรือมันเป็นเหล็กคนละอย่างกัน ก็ไม่แน่ใจ เฮ้ย อันนี้ไว้ทำไดนาไมต์ได้นะ ถือว่าจำเป็นนะฮะ เหล็ก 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 เอาทำยังไงดี เออ อันนี้อะไรอ่ะ โคคอนเคนอะไรเนี่ย อ่านถูกเปล่า อ่านมั่วหมดเลย อะไรคอนเคนคืออะไร เอาละเรามาดูนี่ดีกว่า อ่า เรียกว่าหมวก หมวกใช้ ห้าห้า นะฮะ ห้าห้า อ่า อันนี้ อันนี้มันอะไรเนี่ย ไม่มีถุงมือเหรอ มีถุงมือไหม นี่ไงถุงมือ แต่ว่าใช้วัสดุอย่างดีเลยอะ ไม่มีแบบกากๆเหรอ อ่ะ เราจะเป็นฮิปเตอร์ก่อนนะฮะ โอเค เราจะคราฟไหมพรม ห้าอัน ไม่ใช่ไหมพรมนี้ได้ แหลกแหลกแหลก แหลกจริงๆ แหลกจริงจังจริง ไหนวะ เอาสีนี้นะฮะ จะได้เข้ากับเสื้อ เราจะไม่ได้ผิดแปลกเกินไป ป๊าบ อืม เป็นฮิปเตอร์วันหนึ่ง เราจะลองคราฟอันนี้ดูนะฮะ โอเค จะแบ่งครึ่งมา อ่า มันทำอะไรได้นะ ก็ต้องมาลองดูกัน เอาละ น่าจะตั้งบ้านได้ไหม ฮึบ เจ้า เอิ่ม มันใช้ยังไงวะ ใครชื่อดาร์ธเวเดอร์วะเนี่ย แม่ง ตั้งชื่อได้แบบ ไม้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ ใช้คราฟเหรอ อ๋อ ใช้คราฟได้อย่างเดียวฮะ ใช้ทำอะไรไม่ได้เลย เนี่ยแหละผมว่าอยู่แถวนี้แหละ น่าจะมีต่อนะ ปาโท มันจะสร้างบ้านยังไงล่ะ สร้างบ้านยังไงล่ะ มัน โอ้ <laughs> ตอนนี้แบบปวดหัว ผสมเหรอ ผสมได้ไหม เอาละ เราจะเก็บผลไม้นะฮะ แล้วเราก็ได้เมล็ดมา เราก็ จะปลูก ปลูกมันกลับที่เดิม แล้วเราก็จะกินผลไม้ อืม อร่อยฮะ มัน มันช่วยได้ไม่เยอะฮะ ผลไม้ ทางที่ดีแบบ หาเนื้อมาดีกว่า เออ ตอนนี้คือประเด็นคือ ไออาวุธเนี่ยจะทำ พวกสิ่งก่อสร้างอย่างเงี้ย บ้านอย่างนั้นทำยังไง มันก็ต้องมาศึกษาอีก อืม เดี๋ยวไว้คราวหน้า พาร์ทหน้าก็ได้ฮะ พาร์ทนี้ถือว่าแบบ เตรียมพัสดุ วัสดุไม่ใช่พัสดุ ไม่ให้วันนี้เป็นยังไงวะ แต่ละคำแบบ นะ โอเคฮะเรา อืม เรียบร้อย คือมันได้ของยากมากเลยตอนนี้ แค่เนื้อยังไม่ได้อะ ว่าง่าย โอเคเราจะไปโดผลไม้ข้างๆบ้านคนอื่นนะฮะ โอเค ถือว่าเตรียมพร้อมที่ดีนะฮะ เนี่ยเขาสร้างบ้านกันแล้ว มันสร้างกันยังไง สร้างไม่เป็นนะ เดี๋ยวไปลองทีหลังฮะ ลองพาสหน้า ลองหลังๆแบบ ลองดูก่อนแล้วเดี๋ยวมาสร้างให้ดูดีกว่า ถ้ามีใครเป็นก็ ใต้คอมเมนต์ฮะ บอกมาได้ เดี๋ยวจะจัดลองดู โอเคเราต้องหาทรัพยากร ตุนไว้เยอะๆ อืม เล็งนานหน่อย เนี่ยไม่ได้เนื้อเลยฮะ ได้ยากมากอ่ะ เฮ้ยแต่สัตว์แม่งก็เยอะนะ สัตว์มันเยอะมาก อุ๊ย เนี่ย ไอตัวเนี้ย อะไรแล้ว อะไรแล้ว คิดว่ามาแล้วทำอะไรได้ โอเค ได้เนื้อหนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้น ไอ้ชะ ไอ้ชะ ตาย เฮ้ย เฮ้ยชุบ เฮ้ยชุบ อื้อหือ ดีนะ ซ่อมทันนะ ซ่อมที่เป็นช้อนหรือเปล่า ไม่ใช่นะ มันคน มันซ่อมกินข้าว โห นี่ก็มืดแล้วฮะ โอเค เรากลับบ้านดีกว่าฮะ หาไม้แล้วก็ทำไฟแล้วเดี๋ยวมันจะหนาวอีก ค่ำๆนี่แบบทำไมต้องหนาว แหลก การแหลกทั้งนั้น โอเค เราจะไปเอาไม้ก่อน ก่อน เขาบอก อยากจะฟันแม่งสักเฉาะ เล่นมึงตอนเด็กไม่ได้ เล่นมึงตอนโตก็ได้ โอเค เราระหว่างนี้ก็จะคราฟแคมป์ไฟ แคมป์ไฟคือแม่งพังเลยอ่ะ เอ้า ฟินไม่มี ชิปหายแล้ว อ่า ได้ฟินละ ครบห้าละ รอดแล้วเรา รอดแล้วเรา ไปละ วิ่งขึ้นบ้าน โอเค ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวนี่เลย ปลูกไว้ก่อน ชีวิตเราจะไม่มีทางอดตายแน่นอน แหลกจริงๆเลย ไหนว่ามันวางไม่ได้หรือไง เอ้า คิดจะวางได้มันก็วางได้ฮะ อ่ะ โอเค เอาเหอะ วางไงก็ได้ ให้มันวางได้ แค่นั้นแหละ เราจะลากแคมป์ไฟลงมา ตั้งแถวนี้ไม่ได้เหรอ เออ ตั้งได้ก็ตั้งแต่แรก รวมได้ไหม เอ้า รวมไม่ได้ด้วยนะฮะ ถ้าแบบมันรวมได้ก็จะดีมาก โอ้ย รวมไม่ได้ โอเค ระหว่างรอเนื้อเราก็มาไขปริศนาของเราฮะ ว่าเราจะดำเนินการไปยังไงดี โอ้ย มันช่างปวดหัวจังเลยอ่ะ จริงๆครับเนี่ย คือพยายามดู ดูแล้วอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวดูเนื้อ โอ้ เนื้อย่างสุกแล้วอ่ะ อีกอันนึงแม่งเป็นผงเลย ย่างไปอันนึง เอาละ เราก็จะกินเนื้อ อืม อร่อยจริงๆเลย เอามาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย อันนี้ไปรวมกันฮะ โอเค โอเค ความร้อนนี่ก็ถือว่าร้อนมาก ให้ความอบอุ่นนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยว part นี้ก็ต้องพักไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ สำหรับ part หน้าต้องสร้างบ้านให้ได้เลยฮะ part นี้เราถือว่าเราพยายามเตรียมของให้มากที่สุดนะฮะ แล้วเซิร์ฟก็ประสบปัญหาในด้านไม่ยอมคูณนะ <laughs> ของเลยหาโคตรยากเลยฮะ โอเค ติดตามใน part หน้านะ part นี้ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืม Subscribe Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมนะฮะ นาย typegame ก็กราบลาไปก่อนนะ มาเป็นทางการมาก <laughs> ขอบคุณครับ จุ๊บๆ